โอเค ครัวคุณต๋อยวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
ชลบุรีค่ะ
ร้านอะไรนะครับ
ร้านใหม่ขาหมูลูกชิ้นน้ำใสสาขา2ค่ะ
สาขา2แสดงว่ามีหลายสาขา
ใช่ค่ะตอนนี้เรามีทั้งหมด3สาขาค่ะ
อ่ะฮะ สามสาขาตอนนี้เราอยู่ที่สาขา2เนาะอยู่แถวไหนฮะ
ใช่ค่ะ สาขาแรกนะคะจะอยู่ในเมืองชลบุรีค่ะ ตรงข้ามกรมที่ดินนะคะ สาขาที่2ก็คืออยู่ที่แยกพลับพลาชลบุรีค่ะ
ครับ
ส่วนสาขาที่3นะคะ อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลอุดรธานีนะคะ ซอยรังสรรค์ค่ะ
ว้าวอ่ะฮะเปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เปิดมาถ้ารวมๆแล้วเนี่ยตั้งแต่รุ่นคุณแม่นะคะ ทั้งหมด 40 ปีแล้วค่ะ
อ่ะฮะสูตรแสดงว่าสูตรนี้สูตรของที่มาจากคุณแม่ด้วยนะฮะโอเคงั้นเรามาดูกันครับเมนูแนะนำร้านเราคือเมนู
ใช่ค่ะ เมนูนะคะ เมนูแรกก็คือเกี๊ยวกรอบต้มยำไข่ออนเซ็นค่ะ
นี่ต่อด้วย
ต่อด้วยข้าวขาหมูค่ะ
ว้าวอ่ะฮะและนี่คือ
บะหมี่กึ่งต้มยำขาหมูค่ะ
นี่ว้าว และชามนี้ล่ะครับ
ชามนี้นะคะ เส้นหมี่คลุกทรงเครื่องค่ะ
มีคลุกทรงเครื่องนะครับ
ใช่ค่ะ
และที่พลาดไม่ได้คือ
บะหมี่ลูกชิ้นน้ำใสค่ะ
บะหมี่ลูกชิ้นน้ำใสนะครับของเราพิเศษยังไงอะครับ
ใช่ค่ะ ลูกชิ้นของเราเนี่ยจะเป็นลูกชิ้นที่ทำเองนะคะ แล้วก็จะไม่มีสารเคมีไม่มีบอแร็กซ์ใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ลูกชิ้นทำเองเนาะโอ้อย่างนี้นี่เองความพิเศษครับอ่ะฮะ
ค่ะ
และถ้ามาจังหวัด
ชลบุรีค่ะ จะต้องมาที่ร้านใหม่ขาหมูลูกชิ้นน้ำใสสาขา2นะคะ แล้วก็สาขา1ด้วยค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ปักหมุดมาได้เลย
<chuckles>